สวัสดีค่ะ ครีมมี่มาซากิค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูการติดตั้ง เสาโซล่าเซลล์ด้วยล้อยางรถยนต์กันนะคะ แล้วก็เสา มันจะยาว สี่ เมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนะคะนำแผ่นปูนและล้อยางมาวางค่ะ มีอุปกรณ์วัดระดับน้ำนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำปูน ทราย หิน แล้วก็น้ำมาผสมให้เข้ากันนะคะ เพื่อที่จะนำไปใส่ในล้อยาง ของเสาที่เราได้ติดตั้งไว้นะคะ และนี่ก็คือเสานะคะที่เราจะนำมาติดตั้งเราได้เชื่อมเหล็กด้านล่างไว้แล้วนะคะ เพื่อที่ เหล็กจะได้เกาะกับปูนได้ง่ายนะคะ เราจะมีที่วัดระดับน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้เสาเอียงนะคะ เราจะเทปูนทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วเราจะมาดูกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูการทำและก็อุปกรณ์กันเลยนะคะ
นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์รุ่นโคมถนน เจ็ดสิบ วัตต์นะคะ ขั้นตอนก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากนะคะ เพราะเรามีอุปกรณ์น็อต ขาแล้วก็เสาให้นะคะ ลูกค้าก็นำมาประกอบนะคะ แล้วก็เราก็จะมีสายแจ็ค ต่อกันตัวโคมและแผงนะคะ ลูกค้าต้องหมุนให้แน่นนะคะ เพราะไม่ให้น้ำเข้านะคะ สินค้าต่อเสร็จแล้ว แล้วเราจะไปดู การ ติดตั้งเสากันเลยค่ะ
ค่ะเสาแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการติดตั้งแผงแล้วก็โคมถนนกันนะคะ
หลังจากที่เราประกอบโคมถนน เจ็ดสิบ วัตต์เสร็จนะคะ เราก็ให้พี่ช่างขึ้นไปติดตั้งบนเสาให้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูความสว่างกันเลยนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การนำยางรถยนต์เก่าๆมาทำเป็นเสาไฟเคลื่อนที่อะค่ะ ใช้ได้เลยใช่ไหมคะ และได้ประโยชน์มากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ